ดูครับ <laughs> รีวิวเรือหรือมาเล่นน้ำครับ ไปเลยครับ
รีวิวเรือยางครับ เรือยาง pvc ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนกว้าง หนึ่งร้อย เซนนะครับบรรทุกคนได้ประมาณ หนึ่ง คนครับ หรือรับน้ำหนักได้ที่ เก้าสิบ กิโลครับ ราคาเพียงแค่ สี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่โพสต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เราซื้อมานะครับ ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ แกะกล่องไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการสูบลมจนเต่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปลอยกันเลยครับ ใครมีน้ำหรือว่าจะซื้อไว้นะครับ ซื้อเรือไว้นะครับ ตอนที่เราจะใช้ก็แบบนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับ
ต้องพายไปอ๋อ
สูบอ่อนเกิน
<laughs> นี่ครับ ถ้าเราซื้อแล้วนะครับ ก็จะมีไม้พายแถมให้แบบนี้นะครับ
เนี่ยคือสูบลมน้อยเกินอ่ะ
อันนี้สูบอาจจะสูบอ่อนไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องสูบให้แข็งกว่านี้นะครับ นี่ครับ มีพายแบบนี้แหละ
การสวนต้องอยู่ฝั่งที่ฝั่งมาปองปองที่
นี่แบบนี้ครับ ก็ถือว่าลอยได้อยู่นะ ถามว่าใช้ได้ไหมเออใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
จุกข้างหลังเนี่ย
ไป
นี่ครับ โอเคเลยครับ
ไป